สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับในวันนี้ผมก็มีไอติมกับพริกขี้หนูนะครับผมก็ใช้แล้วนะในวันนี้นะครับเราจะมากินไอติมรสพริกกันนะครับก็ผมก็จะแกะไอติมออกมานะจากนั้นแล้วก็มาชุบพริกแล้วก็มากินดูนะฮะโอเคครับทุกคนมาในอันดับแรกนะเดี๋ยวเราจะมาทำการตัดถุงพริกนี่ออกกันเลยนะครับอ่าโอเคตัดออกมาเลยนะแล้วเราจะเทพริกใส่จานกันนะครับผมนี่โอเคตัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าจากนั้นก็โอ้โหแบบได้กลิ่นพริกเลยนะอือหือกลิ่นพริกแบบแรงมากๆนะครับโอเคเทมาดูนะ ว้าวดูนี่สิทุกคนว้าวโอ้โหพริกนี่แดงเลยนะครับ สุดยอดไปเลยว้าว ดูนี่สิโอ้โหเทมาเป็นภูเขาได้เลยนะครับทุกคน ว้าวทุกคนดูนี่สิครับมันอลังการงานสร้างไปเลยใช่ไหมล่ะโอ้โหโอเคครับจากนั้นนะฮะผมก็จะเอาไอติมขึ้นมานะครับแล้วจากนั้นก็ทำการ แกะเลยนะดูที่ว่าผมได้ไอติมอะไรมาบ้างนะครับผมเนี่ยนะครับไอติมที่ผมได้มาก็จะประมาณนี้เลยนะอันดับแรกเรามาเริ่มจากอะไรก่อนดีมาเริ่มจากไอติมหมีแพนด้าก่อนเลยไหมครับทุกคนนะโอเคจัดไปนะครับ นี่ไอติมหมีแพนด้านะครับทุกคนว้าวสุดยอดไปเลย โอ้ไหนดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงเขาบอกว่าไอติมนะครับจะช่วยดับความเผ็ดได้ดูซิว่าไอติม วี เอส พริกนะฮะจะเป็นยังไงนะครับจะไม่เผ็ดเลยหรือเปล่านะฮะเออต้องมาลองดูกันนะครับโอ้ย มันดูนี่ดิ โอ้โหเป็นสีแดงเลยนะครับโอเคลองกินดูนะ หนึ่งสองสาม อืม อืม ยังยังไม่เผ็ดยังไม่เผ็ด อาการมันจะค่อยๆมา อืมเริ่มเผ็ดแล้วนะครับทุกคนก็เป็นแบบหวานๆนะฮะแล้วก็เผ็ดๆนะครับเพราะเป็นไอติมเนาะ อืม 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 อืมหัวแล้วฮะถามว่าแท่งแรกเป็นยังไงก็ยังไม่เผ็ดมากนะครับทุกคนโอเคมาเริ่มแท่งที่สองเลยนะเป็นไอติมผีเสื้อครับ นี่จัดไปครับจัดไปนี่แกะออกมาครับ นี่สวยพี่สวย นี่วางลงไปเลยโอ้โหดูนี่เนี่ย โหไอติมรสพริกนะฮะทุกคนในวันนี้ ลองดูกันดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคไอติมผีเสื้อรสพริกนะครับทุกคนอ่ะอืมอันนี้ก็จะออกเปรี้ยวหวานนะครับทุกคนรสเผ็ดก็มีอยู่โอเค ว้าว อืมอันนี้นะฮะเผ็ดเปรี้ยวหวานมาหมดนะครับทุกคนอ๋อ อืมโอเค อืม อืมอืมอืม โอ้ยเผ็ดมากๆโอเคมาต่อเรื่องนี้เลยนะครับอ้าวเย่ โอเค มาดูกันนะครับ โอเคจิ้มลงไปจิ้มลงไป อ้าวเผ็ดเว้ย โอ้ โอ้อย่าไปทำตามนะแบบนี้เผ็ดมากๆโอ้ โอ้ยไม่ไหวครับทุกคนต้องใช้นมมาช่วยด้วยนะฮะกินนมครับเพื่อตัดความเผ็ดนะฮะ อืมโอเคครับทุกคนมาต่อให้หมดนะ ว้าว one two three อืม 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 อืมอื ทุกคนถ้าผมพ่นไฟได้ผมพ่นแล้วนะเนี่ยแบบโอ้มันร้อนในปากมากครับโอเคครับทุกคนมาอันสุดท้ายแล้วนะไอติมแมกนัมครับทุกคนไอติมช็อกโกแลตนะโอเคแกะออกมานะครับนี่โอเคออกมาได้แล้วนะไอติมช็อกโกแลตครับโอเคไปดูกันนะ โอเคจิ้มจุ่มลงไปเฮ้ยทุกคนผมว่าแค่จิ้มจิ้มลงไปแบบนี้ไม่เพียงพอครับต้องทำแบบนี้ครับอ่าแท่งสุดท้ายแล้วต้องทำแบบนี้เฮ้ยโอ้โหโอ้พี่กินได้ไหมเนี่ยโอ้โห โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เอาพริกถมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เอาขึ้นมาครับ ว้าวโอ้โหดูนี่ดิแบบแดงเลยนะฮะทุกคนครับโอเคครับทุกคนมาจัดกันให้หมดกันเลยนะฮะนี่ครับนี่ครับเผื่อใครไม่เชื่อนะดูดูดูนี่นี่นี่โอ้โห โอ้โหสุดยอดไปเลยสาม สอง หนึ่งไปดูกันเอา อืม อืม อืมอืมอืม อืม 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 ขอนมมาช่วยหน่อยแล้วกันแล้วกันนะครับทุกคน ทุกคนครับเผ็ดมากๆเลยนะฮะก็อย่าไปทำตามกันนะครับสำหรับคำพูดที่ว่านมกับไอติมนะครับสามารถช่วยลดความเผ็ดได้นมอันนี้ผมเห็นด้วยว่าช่วยลดความเผ็ดได้แน่นอนส่วนไอติมนะฮะผมขอแยกออกมาย่อยออกมาอีกสองด้านแล้วกันนะฮะก็คือไอติมที่มีส่วนผสมของนมนะครับกับไอติมที่ไม่มีส่วนผสมของนมแน่นอนว่าไอติมที่มีส่วนผสมของนมนะมันช่วยลดความเผ็ดได้แน่นอนแต่ว่าไอติมที่ไม่มีส่วนผสมของนมผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเผ็ดอยู่นะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกัน